สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2565 นะคะค่ะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะค่ะอาจารย์จะตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเปิดดวงนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนมีคู่นะคะ เราจะดูพลังงานไพ่มีอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะ ขอพลังงานพื้นดวงท่านก่อนนะคะ เรื่องราวทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะพลังงานแห่งความเขาเรียกว่าลุ่มหลงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ Devil ค่ะ หน้าไพ่พลังงาน Devil 9ถ้วยนะคะ5เหรียญ8ไม้ แต่ก็มีพลังงานไพ่แห่งความ เขาเรียกว่าถูกต้องหรือความยับยั้งชั่งใจขึ้นมานะไพ่พระสังฆราชไพ่ The Magician พลังงานไพ่6ดาบ7ไม้ ไพ่ The World ไพ่2ดาบค่ะ จากพลังงานไพ่นะคะอาจารย์มองอดีตที่ผ่านมานะคะไพ่ ตำแหน่งอดีตนะคะก็จะเป็นไพ่8ไม้เท้ากับพระสังฆราชซึ่งขยายด้วยไพ่ตำแหน่งปัญหาก็คือ6ดาบนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่ขึ้นอย่างนี้นะคะอาจารย์มองเลยว่าชาวเมถุนนะคะท่านเนี่ยเพิ่ง ตัดสัมพันธ์กันนะคะในเรื่องของความรัก บอกเลิกบอกตัดทั้งที่ใจยังรักอะค่ะ บอกจบนะคะแต่ก็ยังโหยหาซึ่งกันและกันเพราะเป็นพลังงานไพ่คำว่าดีวิลนะสาเหตุจริงๆเนี่ยไพ่9ถ้วยก็แน่นอนละค่ะก็เป็นเรื่องของมือที่3ที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะว่าเกิดจากฝ่ายไหนมันก็เป็นไปได้ทั้งสองฝ่ายนะคะคือทั้งตัวเราและตัวเขาก็ได้ นะคะ คือจริงๆแล้วอาจารย์มองไพ่5เหรียญนะคะไพ่5เหรียญไพ่The World เนี่ย บางท่านนะคะอาจารย์มองนะบางท่านเนี่ย มีสัมพันธ์เดิม แต่จบไปแล้วนะ สัมพันธ์เดิมที่จบไปแล้วแต่มันจะยังไม่ขาดในแง่ของการช่วยเหลือ นะคะไพ่ พระสังฆราชนะคะไพ่8ไม้ไพ่9ถ้วยเนี่ยพลังงานแบบเนี้ย มันก็แปลว่า คนของท่านอะนะคะยังมีการ contact นะคะตำแหน่งความร่างจริงก็คือไพ่8ไม้ นะคะตำแหน่งข้างเคียงเป็น7ไม้เพราะฉะนั้นด้วยที่ว่าเขาอาจจะมีความ เขาเรียกว่าสำนึกในเรื่องของความรับผิดชอบอยู่ก็ได้นะคะอาจจะมีคนเก่าที่ คนเก่าเขาอาจจะยังเหมือนกับไม่สามารถ ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองก็ได้นะคะด้วยความรับผิดชอบ อาจารย์มองอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็ยังผูกพันกับคนเก่ายังดูแลยังช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นพลังงานที่ชาวเมถุนมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาแบบชัดเจนเลือกข้างใดก็เลือกไปเลยอะไรประมาณนี้ถ้าอยากเลือกฝั่งโน้นคุณก็เลือกไปเลยส่วนคุณจะเลือก ฉันคุณก็เลือกไปเลยก็อาจจะอยู่ในแนวแบบนี้ไม่ว่าเมถุนจะเป็นชายหรือหญิงนะคะถ้าเป็นชายก็มุมกลับนะคุณหรือเพศที่3ก็ได้ก็คือมีการยื่นเงื่อนไขนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ย คือจะต้องเลือกเลยนะคะไม่ใช่มาจับปลาสองมือนะคุณต้องเลือกคนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแน่นอนแหละการเลือกมันก็ต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่เลือกคุณนะคะในดวงคุณก็พร้อมที่จะยอมรับอย่างนั้น ไม่เขาเรียกว่าไม่โต้แย้งโต้เถียงนะคะอาจารย์มองถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดถึงแม้จะลึกๆยังรักและผูกพันนะจะมองนั้นแต่แล้วตอนนี้มันเหมือนหยุดการติดต่อแต่ก็ยังไม่ได้แปลว่า พวกคุณเลิกกันแบบตัดขาดกันไปซะทีเดียวนะคะ เพราะความหมายไพ่มันก็ยังสามารถที่จะไพ่6ดาบมีโอกาสที่กลับเข้ามาได้อีกอยู่ดีนะคะ ทีนี้เรามาขยายความต่อนะคะว่า ตอนนี้เลยนะคะคืออาจารย์มองไพ่เรื่องราวคุณกับเขายังไม่จบนะยังไม่จบแค่ อาจจะหนึ่งบล็อกกันไม่คุยกันก็ได้บล็อกช่องทางการติดต่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่มองเห็นมีโอกาส return ก็คือไพ่6ดาบนะคะ ไพ่6ดาบแล้วก็ไพ่9ถ้วยนี่แหละที่เป็นพลังงานที่ยัง คิดถึงกันอยู่อ่ะเรามาดูความรู้สึกของชาวเมถุนจริงๆตอนนี้คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะ พลังงานของชาวเมถุนค่ะ ได้ไพ่ Tower เลยนะ1ดาบ มาในแนวแบบ เด็ดขาดชัดเจน เลือกข้างจริงๆค่ะคือคุณต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นหมายเลขหนึ่ง ต้องชัดเจนต้องเลือกนะคะคุณต้องมีสถานะ นะคะต้องเป็นที่ยอมรับ ไม่งั้นก็คือเลิกไปเลยอะไรประมาณนี้นี่คือเมถุนแล้วนะ ไพ่เก้าไม้ถึงแม้ว่าการตัดสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะทำให้คุณต้องเจ็บปวดต้องแบบ สี่ดาบหมดพลังอะนอนนิ่งๆเลยอะไม่มีการเคลื่อนไหวก็แปลว่าเหมือนกันมาเยียวยารักษาแผลใจตัวเองนะคะแล้วก็ยังมีไพ่อาราชินีพระจันทร์ขึ้นมาเป็นไพ่แห่ง ความแบบสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองเมื่อ ชาวเมถุนผ่านช่วงวิกฤตของชีวิตนะคุณจะกลับมาดูแลตัวเองคุณก็ยังไม่ถึงขั้นแบบ ไม่มีเขาแล้วอยู่ไม่ได้หรอกมันก็อาจจะมีความเสียใจบ้างความท้อแท้บ้างนี่คือความรู้สึกของคุณเลยนะถ้าเกิดว่าคนนั้นเขาจะจบกับคุณจริงๆคุณก็ไม่ได้แบบว่าจะยื้อไว้อะไม่ยื้อนะจบก็จบถ้าไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้เกิดขึ้น คือนะตอนนี้อาจารย์บอกเลยชาวเมถุนต้องการเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเลือกใครก็เลือก สักทางหนึ่งไปเลยอย่ามาจับปลาสองมืออะไรประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรู้สึกของฝั่งโน้นบ้างเขารู้สึกยังไงกับคุณและเขาจะทำยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นราชาเหรียญแน่นอนแหละเขาก็ยังมั่นคงอยู่ตรงนี้ นะนั่งมือมองท้องฟ้าคิดถึงคุณมากมายนะคะส่งพลังใจไปขอให้คุณใจอ่อนก็ได้ นะคะเขาอยากให้คุณนะ คิดถึงวันเก่าๆที่เคยรักกันก็ได้นะคะมันจะมีพลังแบบคนเรานะถ้าความรักที่ใจถึงใจเนี่ยมันจะมีพลังที่ถึงกันเหมือนกันนะคะตอนนี้เขากำลังส่งใจไปถึงคุณนะคะไพ่สามเหรียญเขาอยากให้คุณเนี่ยยอมรับสัมพันธไมตรียอมรับเงื่อนไขของเขาบ้างอะไรประมาณนี้ยอมรับฟังเขาบ้างที่เขาจะต้องค่อยๆแก้ปัญหาหรืออะไรก็ว่าไปนะคะนั่นคือสิ่งที่คนคนนี้มีปฏิกิริยากับชาวเมถุนนะคะไพ่แปดดาบ เป็น action คล้ายๆกันเลยนะอาจารย์มองคุณสองคนเนี่ยมีพลังงานที่เหมือนกันก็คือยังรักยังห่วง นะคะยังไม่สามารถคือใช่คำพูด การแสดงออกภายนอกอาจจะมองว่าเข้มแข็ง ดูแล้วไม่เสียใจไม่เป็นอะไรแต่จริงๆเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งคุณและเขาแหละนะคะ อาจจะนอนร้องไห้ <laughs> น้ำตาไหลอาบแก้มก็ว่าไป ประมาณนั้นนะคะ ไพ่พลังงานไพ่สองไม้ตอนนี้คนคนนี้เขากำลังมอง เส้นทางจริงๆนะคะมันมีทาง แยกเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา มันต้องเลือกอันใดอันหนึ่งอะนะคะเนี่ยค่ะคนเรามันจะเลือกสองทางมันเป็นไปไม่ได้นะคุณจะเลือกเดินซ้ายคุณก็ซ้าย ขวาคุณก็ขวาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณยื่นเงื่อนไขให้เขาจริงๆที่อ่านมาเมื่อกี้แล้วตอนนี้เขาหนักใจในการเลือกนั่นแหละจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เขาไม่อยากเลือก นะคะเขาไม่อยากเลือกเขาอยากอยู่สภาพแบบนี้นั่นเอง นะคะคนคนนี้นะ แบบนี้ก็รักพี่เสียดายน้องแต่จริงๆมันเหมือนกับคนเก่าน่าจะเป็นเรื่องของ ความรับผิดชอบอะที่อ่านมาเลยทำให้เขาหนักใจนะคะใบสุดท้ายค่ะคนคนนี้จะทำยังไงอีกนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย แน่นอนอาจารย์มองว่า เขาเลือกคุณ การเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขาจะต้องเลือกเป็นหนึ่งเหมือนที่คุณยื่นเงื่อนไขให้เขาเขาก็ ตัดสินใจที่จะไม่เสียคุณไปค่ะ นะเขาตัดสินใจไม่เสียคุณไปเรามาดูแนวโน้มความสรุปความสัมพันธ์นะแนวโน้มในอนาคตสรุปความสัมพันธ์ชาวเมถุนกับคนรักนะคะจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ ไพ่10ดาบถ้ามีไพ่ขยายดีก็อาจจะแปลว่าการจบของปัญหานะเห็นไหมล่ะคะเป็นไพ่เดอะซันเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยมันถึงวาระของมันละมันต้องเคลียร์ต้องจบ นะคะ The Sun ขึ้นมาก็คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อบอุ่นที่มีความสุขเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ The Hangman นะความผูกพันที่จะต้องแบบอยู่แบบ ชั่วชีวิตก็ได้ยาวไปเลยอย่างเงี้ยไม่มีการที่จะ หลุดพ้นจากพันธนาการเมื่อไหร่ก็ตามชีวิตได้ตัดสินใจเลือกไปแล้ว ปลดพันธนาการไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ขออีก2ใบค่ะ ความสัมพันธ์ขออีก2ใบคนมีคู่นะ คนมีคู่คนที่มีปัญหาอยู่คนที่ความรักไม่ชัดเจนนั่นแหละ นะคะขึ้นไพ่ Justice แล้วก็ไพ่7ดาบ จริงๆแล้วนะคะอาจารย์มอง ยังเป็นประเด็นนะเนี่ย จบ เขาจบแล้วก็เริ่มต้นกับคุณผูกพันกับคุณแต่นั่นแหละค่ะไพ่ Justice กับ7ดาบเนี่ยมันอาจจะมองในแง่ของการแบบ ในอนาคตนะมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นในเรื่องของทางกฎหมาย นะคะ อาจารย์แปลอย่างนี้นะใครที่มาทีหลังระวังถูกฟ้องร้อง ไพ่อย่างเงี้ย นะคะเป็นการที่ ไพ่เคลียร์ไพ่เปิดออกมาระวังเรื่องที่ ถ้าเรามาทีหลังระวังคนที่หนึ่งจะฟ้องเรา นะคะ จะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าเราเป็น คนที่มาก่อน ไพ่อย่างนี้มันอาจจะเป็นการฟ้องกลับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบ ได้รับรู้ถึงการครอบครอง การที่ เสียความเขาเรียกว่าอะไร เสียหน้าก็ได้หรือมันเป็นการเสียความมั่นใจหรือภาพลักษณ์เสียภาพลักษณ์อะไรประมาณนี้ มีการที่จะมี ไพ่แบบนั้นเกิดขึ้นนะอาจารย์ขอขยายแล้วจะยังไงต่อ จะเคลียร์ได้ไหมจะจบกันได้ไหมหรือว่าจะยังไงต่อถ้ามีเหตุการณ์เหมือนที่ไพ่ พลังแฝงขึ้นแบบนี้เนี่ย ไพ่7เหรียญค่ะ ไพ่ The Emperor น่าจะเป็นประเด็นในการ จ่ายค่าตอบแทนให้อีกฝ่ายแล้วเครียดนะเนี่ย ไพ่4ถ้วยแล้วก็ไพ่7ถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะออกในแนวการที่จะต้อง ยอมรับเงื่อนไขถ้ามีเรื่องการฟ้องกลับหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของคือมันมีนะคะมันเป็นไปได้เลยไพ่ออกอย่างนี้อาจารย์แปลตามนะไพ่นะ แต่ไม่ได้ว่าจะทุกคนจะเป็นนะเพราะว่าไพ่เนี่ยดวงภาพรวม นะคะไม่ได้ดวงใครดวงหนึ่งเนาะอาจจะมีคนตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ถ้าใครตรงก็นำไปเป็นไกด์ไลน์ แต่ถ้าใครไม่ตรงในความสัมพันธ์นี้นะคะก็ถือมาฟังสนุกสนุกไปนะอาจารย์จะแปลประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้ถามว่าเคลียร์ได้ไหมมันก็เคลียร์ได้ทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้ เพราะจะต้องมีการจ่ายผลประโยชน์ไม่ว่าคุณจ่ายเขาหรือเขาจ่ายคุณถ้าคุณเป็นฝ่ายที่จะต้องเหมือนกับได้รับการเยียวยา ประมาณนั้นนะเกิดขึ้นนะคะมันจะต้องแบบนั้นเลยจากหน้าไพ่นะคะ นี่ก็คือคนมีคู่ชาวเมถุนที่อาจารย์มองเห็นนะและถ้าประเมินอีกกรณีหนึ่งทีเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ คือจริงๆล่ะมันจะมองในแง่ดีสำหรับ คนที่คบหากันมานานมากกว่านะที่ยืดเยื้อมานานเนี่ยคุณยังสามารถที่จะ เหมือนกับ มีโอกาสชนะ ที่จะดึงคนรักกลับมาก็ได้ นะใครที่เข้ามาทีหลังอาจจะต้องใช้เวลามากไม่ใช่ว่าพยากรณ์คุม15วันแล้วมันจะเคลียร์ภายใน15วันได้จริงๆนะคะพลังงานไพ่ The Hangman นี่มันจบยาก Devil เหมือนกันที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ชีวิตรักของพวกคุณยังจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันไปอีกพอสมควรถึงแม้ว่าจะจบเปราะหนึ่งแก้ได้เปราะหนึ่งแต่ยังอีกหลายเปราะเลยที่มัด ผูกอยู่นั้นนะที่จะต้องแก้ปัญหานะคะอาจจะต้องใช้เวลาเนาะก็ ดูกันไปค่ะว่า ถ้ารักกันจริงอาจารย์มองในที่สุดนะ ก็น่าจะใช้แบบ ความ พลังงานที่เป็นไพ่พระขึ้นมาความถูกต้องอะนะคะที่จะเข้ามาแก้ไขหรือการมีน้ำใจต่อกันก็ได้นะคือสัจธรรมของความรักบางครั้งอะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนาะเขาหมดรักเขาหมดใจ เรายื้อไว้ ก็ป่วยการ นะคะได้ตัวไม่ได้ใจ ไม่มีประโยชน์อะไรไพ่ก็จะบอกงี้นะจริงได้ตัวไม่ได้ใจไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆนะคะ โอเคค่ะมาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดชาวเมถุนนะคะ พลังงานดีมากเลย พลังงานไพ่ The Sun Major ใหญ่มากนะคะ The Emperor ขึ้นมา คนโสดคุณ ปักนี้คุณโดดเด่นมาก คุณจะเจอคนรักที่ แบบ จะบอกว่าไงมหาเศรษฐีเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะร่ำรวย เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนทางไกล เป็นคนละศาสนาก็ได้ รักต่างวัยนะคะ ถ้าคุณมีอายุมากคุณจะเจอคนอายุน้อย มุมกลับนะ แต่ถ้าคุณอายุน้อย คุณจะเจอคนที่อายุค่อนข้างมาก 9 ปี 10 ปี 15 ปีก็มีนะ จะบอกให้ดูลักษณะเลย นะคะ สูงวัยนะ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความชัดเจนในตัวเอง มีพลัง มีอำนาจ ชุดที่เขาใส่สีแดงอ่ะ มันสื่อถึงเขามีชื่อเสียง มีอำนาจนะคะ บางคนอาจเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็ได้ หรือไม่ก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างบอกว่า ตำแหน่งใหญ่มีอิทธิพลเลยนะคะ นี่คือ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดเมถุนนะเนี่ย ลักษณะเนาะอาจจะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้ หรือเป็น ชาวราศีเมษก็ได้นะคะไพ่ The Emperor เนาะ ตัวใหญ่ตัวสูงนะ ตัวใหญ่ตัวสูง รูปร่างดีอะไรประมาณนี้นะคะ คนโสดใบถัดไป ไพ่8เหรียญขึ้นมา คุณโดดเด่นมากนะ ถ้าคุณทำงานอยู่งานคุณนะโอ้ นะคะ รับทรัพย์มากเลย เข้ามาเยอะงานนะ ใครเล่นหุ้นก็ได้หุ้นเลย หุ้นทองคำหรือหุ้น พลังงานเคมี โซลาร์เซลล์อะไรก็ว่าไปเนาะ พลังงานเคมีอย่างอื่นก็ได้ก็จะดีนะ ถ้าเป็นงาน แต่ถ้าเป็นความรัก มันก็แปลว่าคนที่เข้ามาเป็นคนขยัน มีธุรกิจส่วนตัวจริงๆ มีเงินมีฐานะ ดีที่สุดคือเป็นคนขยันขันแข็งไม่หลอกแหละนะคะ คนที่จะเข้ามาไพ่บอกคุณจะเจอแบบนั้นเลยนะ ไพ่ขึ้นเด่น นะคะ พลังงานไพ่อีก2ใบนะคะ ชาวราศีมิถุนคนมีคู่นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญเขาจะเหมือนให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ให้เกียรติคุณมากเลยนะคะ คนคนนี้ ไพ่ Star พอไพ่ Star เป็นไพ่ที่ดีหมดนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่แท้ที่ จักรวาลส่งมา มีกลางวันก็มีกลางคืน เพราะดวงดาวอยู่ช่วงกลางคืน มีดาวมี พระอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่ว่าจะพระอาทิตย์คู่กับพระจันทร์แค่นั้นเนาะ พระอาทิตย์ก็คู่กับดวงดาวก็ได้นะคะ ก็หมายถึงมีกลางวันก็มีกลางคืนนั่นแหละที่อาจารย์แปลไปนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Star เป็นการเติมเต็มการแบบเติมความรักให้คุณแบบคุณจะมีความสุขแบบ เหมือนอยู่ในวิมานเลยอะที่มองเห็นไหมคะมันไม่มีไพ่ใบไหนเสียเลยราชินีเหรียญนี้ก็ มีความสุขนะไพ่ชุดนี้จะไม่เหมือนไรเดอร์เวทเลยนะการนั่งนี่แบบสง่ามากอะแล้วเหรียญอยู่ในอุ้งมือเธออะเธอมีความสุขมากเพราะฉะนั้นชาวเมถุนคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนคนโสดนะคะเตรียมรับความสุขพลังแห่งความสุขแบบล้นพ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะขอไพ่คำแนะนำ หรือเป็นไพ่สรุปก็ได้ ขอไพ่ออราเคิลนะคะ อาจารย์จะทำไพ่แบบไม่จำกัดว่าจะเลือกชุดไหนนะแล้วแต่อาจารย์หยิบได้ชุดไหนอาจารย์ก็จะหยิบชุดนั้นพูดไปเลย นะคะ ไพ่บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอเพิ่มอีกเลย ไพ่บอกว่านะคะอะไรก็ตามที่มันเข้ามาทดสอบชีวิต ทำให้เรารู้ถึงความเจ็บปวดเป็นยังไงความทุกข์ความเศร้า ความผิดหวังในความรักเป็นไง หรือ การที่ถูกทรยศก็ได้เป็นยังไงคือเรารู้รสชาติอะนะมันจะทำให้คุณเป็นไงเข้มแข็งขึ้นสิคะ จะทำให้คุณ มีประสบการณ์ในชีวิตพูดเลยนะคะเพราะฉะนั้น เราอย่าไปจมปักกับอดีตนะอะไรที่มันเกิดมันผ่านมาแล้วก็จบนะเดินหน้าค่ะไพ่วันนี้ ไฟจากประภาคารส่องนำทางชีวิตคุณแล้วคุณเห็นแสงสว่างแล้วฟ้าเปิดค่ะฟ้าเปิดเห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลยเห็นไหมคะฝนหยุดตก ฟ้าเปิดนะไม่มีฝนไม่มีเมฆไม่มีพายุ นะไม่มีสิ่งที่ทำให้คุณ ทุกข์ อีกต่อไปต่อไปคุณจะเจอแต่ความสุขนั่นเองนะคะไพ่พลังงานมาเติมเต็มความสุขให้คุณด้วยพลังงานของดวงดาวบนท้องฟ้าแสงไฟจากประภาคารนะคะขอให้ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ